วันนี้เราจะมาเล่น Demoknight ครับผม Demoknight ก็คือ หายไปไหน <laughs> เป็น Demo ที่ใช้ดาบอย่างเดียวนะ แล้วจะมีโล่ตรงนี้ด้วย ดูดีเลยทีเดียวเป็นไงล่ะ อะไรวะ อะไรวะ เราจะใช้ดาบฟันหัวมัน <laughs> ขอฟันหน่อย ขอฟันหน่อยสิฮะขอฟันหน่อย <laughs> เอ้ย ไม่ นี่อย่างไอตัวนี้ไอตัว ขอฟันหน่อย ขอฟันหน่อย ฟันหน่อย การเล่น Demoknight ที่ดีนะครับ เราจะต้องหาตัวที่มันอยู่ตัวเดียว ตัวบางๆซะหน่อย เราจะได้ฟันหัวมันง่ายๆ <laughs> ต้องหาหน่อยละ ตัวไหนฟันง่ายมั่งนะ ตัวไหนนะ ตัวไหน ไม่ง่าย ฟันไม่ง่ายแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห กูหนีก่อนเลย คือถ้าพลาดอย่างนี้นะครับ เราก็ควรหนีนะครับ อย่าเสริมนะฮะ อย่าเข้าไปเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นตายได้ง่ายๆเลย แม่งอยู่กันเป็นกระจุกเลยว่ะ นี่มาตรงนี้ มาตรงนี้ แอบเข้าหลัง แอบเข้าหลังมัน แอบเข้าหลังมัน ผมจะแอบเข้าหลังนะครับ หมอ หมอ หมอฮิว หมอ โอ้ย เกือบแล้ว <laughs> ถ้าหมอไม่ฮิวกูแล้วก็ เดี๋ยว รอชาร์จ รอชาร์จ เราดักตรงนี้แหละ เราดักตรงนี้ จ๊ะเอ๋ ไม่เสี่ยงดีกว่าเว้ย อันตราย เฮ้ย ผมว่าเราเปลี่ยนอุปกรณ์ดีกว่า เป็นนี่ เพิ่ม damage ถึง 20% บอกเลยว่าแรงแน่ๆ อย่านะ spy มึงอย่านะ กูเพิ่งเกิดนะ มึงอย่านะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงมัน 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 ยิงมันไม่ใช่ยิงกู แคทเธอรีน แคทเธอรีน เรามาใหม่ เรามาใหม่ เรามาตรงนี้ เอา อะไรวะ โอ้ย ติด ไอ้ หมอ ไอ้เหี้ย spy สัส ดูก่อนว่ามันมีไหม spy เดี๋ยวมันไอ้นี่หลังกูอีก ไอ้เวร แม่ง ใครสั่งใครสอนให้มาทิ่มหลังกูวะ ฟันไม่ถึง เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ย แอบ เรียบร้อย เป็นไงล่ะ โดนชน เป็นไงล่ะมึง แอบ รอให้ชาร์จเต็มแล้วเราค่อยเข้าเหมือนเดิม เฮ้ย อืม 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 เรียบร้อย กูไปแหละไอ้สัตว์ หายแล้วไพโลไพโลไปดิไพโลไม่มีอุปกรณ์ปืนนะไอ้เหี้ยกูมีแต่มีด อือ อื้ออีกหัวอีกหัวเป็นไงล่ะดูความเก่งกาจของ Demoknight ไหม <laughs> สวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นตั้งสติ <laughs> เราต้องตั้งสติกันยาวๆเลยอย่างเงี้ย อุ๊ยจะหมดเวลาซะแล้ว <laughs> เป็นไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามีดนี้จะฟันหัวใครได้ไหม ฟันหัวมันก่อนเลยอืม อืม อืมอุ๊ยมีของว่ะ เอามาทำไมเหมือนเดิมครับการเล่น Demoknight เราต้องจัดการคนเดียว <coughs> ไอสัตว์สำลักน้ำลาย <coughs> มีใครเคยเป็นไหม <coughs> พร้อมนะเพื่อน นายพร้อมเราก็พร้อมอ่ะ ไปแล้วกูกลับแล้วกัน กูไม่พร้อมแล้วไอเนี้ยแม่งเอ้ยแม่งเสือกหนีไอเวร อย่างนี้อย่างนี้อ้าวกูตาย <laughs> คือเราก็ต้องกะจังหวะมันให้ดีๆนะเพื่อที่จะได้โดนหัวมันไม่งั้นก็จะเป็นแบบเนี้ย <laughs> หรือไม่ก็เลือกตัวที่มันเลือดน้อยๆหน่อยก็ได้แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเลือดน้อยตอนไหน ผมว่ามันมีคนมาแน่นอน แม่งอยู่กันเพียบเลยเว้ยตรงนู้น <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปดีกว่าไม่เหมาะกับ Demoknight มากๆสถานการณ์อย่างนี้ไม่เหมาะมากๆมันไม่มีเว้ยมันหายไปไหนกันหมดวะ อ๋อ คนมันหายไปเลยคนมันหายนี่หว่าเราตามเพื่อนเราไป เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรวะน่ะเอ้า <laughs> โอ้โถ กูจะชนะอยู่แล้วให้กูมาย้ายทำไม ไอ้บ้า เอ้า อืม <laughs> อ่ะ ไอ้เหี้ยอดีตเพื่อนมาให้กูฟันหัวซะงั้นน่ะ โอ้ยเหี้ยแม่งอยู่กันเพียบเลยแล้วกูจะรอดไหมล่ะแล้วกูจะชนะไหมล่ะฮะ ไอ้บ้า สงสัยมันย้ายเพื่อให้เราแบบได้ฟันหัวไง อืม อืม เออ มันอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เป็นไงเฮ้ยสงสัยมันย้ายเพื่อให้เราได้ฟันหัวฝั่งตัวเองแน่เลยว่ะเฮ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณระบบกูไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลย <laughs> กูไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลย <laughs> กูไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลย โอ้ เฮ้ยอะไรวะ ตกใจนะเพื่อนนี่ตกใจหมดเลยนะ เราต้องหาตัวที่มันอยู่ตัวเดียวแบบ sniper แบบตัวเมื่อกี้ แต่ไม่ใช่มึงแน่ๆ <laughs> ไม่ใช่มึงแน่ๆเว้ย <laughs> โอ้พวกพี่มากันสามสหายเลยนะครับ เฮ้ยใจเย็นอย่าพึ่ง อย่างน้อยก็ได้หลายตัวอยู่นะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้หลายตัวอยู่นะ